สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC ที่ติดตามทางช่องฮ๊อดดี้และเพื่อน OFFiCIAL ครับพี่น้องครับเตล่าครับผมครับ พี่ฟ้าใคร ใช่แล้วมา เตล่าครับเตล่าครับป๋อมแป๋ม เป็นช่างที ตอนนี้พวกเขา เตรียมตัวสิตาเลยแหละครับ ตอนนี้ เต้นเฮามันบ่มีผู้ใดครับเฮาก็เลยต้องมาเต้นผู้อื่นนะครับผมพี่น้องครับ เต้นผู้อื่นก็คิดว่าสิบ่มีผู้ใดคือกันนะครับผม เฮาก็เลยย่างผ่านมาหม้องนี้นะครับผม
ตอนนี้อยู่แปดริ้วค่ะ สนามชัยเขต สวัสดีจ้า
ใจขาดนี่แม่เนาะ เหย้าไรก็ได้
ว่าแม่แก้มอยู่แม่แก้มกับสีหัวเลยนี่
นิดหน่อยซึ่ง
หมู่บ้านกับเตียงกันก็เยอะเบอร์จันบ่า
ผู้ใดล่ะ
ค่ะ
ผู้ใดเถียง
หนู
กินยังก่อนนะกินยังก่อน
กินมาม่าค่ะ มาม่าเกาหลี
สิบ่อ้วนบ่กินยามดึกบ่นี่
กับพวกอ้วนจะเคยได้ละค่ะ
ไม่เห็นเราบ่มาจักเทื่อเนาะ มาได้ไหมเนาะ มื้อนี้ไอ้เอกคือหมาแท้มื้อนี้ ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
อ๋อ
อันนั้นเฮ็ดหยังนั่นไลฟ์สด
ไลฟ์สดค่ะใน TikTok
โอ้ไลฟ์สดใน TikTok
เขาแกล้งหนูไม่ต้องคนแกล้งหนู
บ่แกล้งดอก
เขาไม่ได้คนแกล้งหนู
ถามไปเบิ่งสิท่านบอ
เนี่ยอย่าให้ไปละ
มาเลยค่ะ มาหอดพอดีเตยล่า
แม่ค่ะมาพอดีแท็ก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 
พ่อโจมาบอกค่ะ
มาค่ะ มาแล้วก็กลับแล้ว ไอ้ทาคือถามบอกค่ะ
อะไรก็ล่ะ
ไอ้ทาคือถามบอกค่ะ
ไอแทนคือชาว
เตยล่าครับเพิ่นสั่งให้เตยล่าแล้ว โอ้ มาไล่ไผนี่ครับนี่
หน้าเตาค่ะ
โอ้ยมาไล่พ่ออาทิตย์โว้ว พ่ออาทิตย์ตัวนี้แหมบัดนี้ โอ้เราถามเตยล่าบ่ โอเคครับผม
น้อง
แม่นบ่
ก็ไหน
ฟาด นี่หลอดมารอเถอะพี่น้อง พ่อใหญ่หลอดอีหลีคือพ่อใหญ่หลอดปลอมนี่ แม่นพ่อใหญ่หลอดตัวแท้บ่นี่
แม่นครับแม่นแม่น
แม่นอยู่ดอกพ่อใหญ่หลอดตัวแท้เราบ่รอปะนี่เราบ่แต่งตัวรอปะนี่ดอก
มันรอแต่สุดแล้วแต่ว่าหนาเราบ่รอไหน
โอ้ย ถึงรองเท้า
ไอ้น้องน้องมาดูไปเลยมันบ่มีหมองนั่ง
ฮะ
ไอ้เฮ็ดบ่นี่มันบ่มีหมองนั่ง
โอนมามีหม่องนั่งปูหน่อยโพดเนาะปูหน่อยโพดปูสัตว์ก็ได้ หก ไปนั่นน่ะ สวัสดีครับ เตรียมตัวแล้วครับมัดหัวมัดหางแล้วครับ เพราะว่าอีกว่าโดน แต่สิเตยล่าแล้วครับพี่น้องครับ ไปไหน มัดหัวแล้ว
เอามาฮอตนี่
ว่า
เขาจะไปสมสู้กับสัตว์บ้าง
ว่าจะไหนครับ เพิ่นสิเตยล่าล่ะครับท่านครับจะเฝ้านี้ครับ เฝ้านี้เพิ่นสิเตยล่าแล้ว บ่ได้
ยังว่า
ไม่หลอน
ส่งของพ่อคอยรับแต่ฟังของความอยู่นี่
ที่แรกคือว่า
ฮะ
เพิ่นสิว่าสิเล่นแกล้งครับ
บ่แจ้งครับ
วันนี้ก็เลยว่าบ่แจ้งกัน
แล้วก็คนที่บ่กล้าสวนทาง
บ่แจ้งครับ 3:20
ผม อ๋อตี3 ตี3:40โอแมนอีหลี
3:20
อ๋อตี3:20อะ
เขาก็นอนเขาไปถามว่าจบจากนี้จังเต้ยเขาว่าเอาก่อน
บ่จบพ่ออันนั้นแน่ครับสวดๆเลยครับ
ครับ
บ่ต้องอันรอเขาเตยไหม
มองแรงมอง
เพราะเขาจบเลยกับสวดๆพี่น้องบ่ต้องรอเขาจนเตย
เขาสรุปกันนี่สรุปเขาบอกกัน
เออสรุปเขาบอกสวดๆพี่น้อง
เอา พี่น้องครับไปแล้วครับ ทีมไปแล้ว เอาฉากได้นี่ ฉากได้เพื่อให้
ฉากโศกแม่ไม่ได้โศกก็ได้ต้องมาโศก
ถูกไปแล้วเองเนี่ย
ยังเป็นอย่างเนาะ นะ ทนายเนาะสู
อีก
เอามุมท้ายโดนเดี๋ยวท้ายมุมโดนบ่ ท้ายมุมโดนแม่โดนใส่โดนท้าย
โดนแล้วมันยืนท้ายตั้งแต่โดนหมดเลย
ทนายเนาะสู เปลี่ยนชุดไป พระเอกละหน่อยครับ จอบอยู่ข้างบน ท้ายมุมโดนเนาะ ผู้ใดไปยังกันนี่
มากคือทาคิงคอง
เอามาเฮ็ดคาทิ้งฟัง
ใจ ถึงใจ
นั่นแล้ว
นี่แหละยี่หมู นี่แหละจบฉากนี้แหละเต้ยเลยเตรียมตัว
นี่
ต่อไปแสดงแสดงชั่วอ่าน จบฉากน่าจะ
ก่อนสิเตยล่า ผู้มวลเนี่ย ผู้มวลเนี่ยเพิ่นไล่สดเพิ่นเล่เมื่อมวล อันนี้ครับ เต้นแล้วอยู่ฝั่งนั้นผมครับ ข้างรถผมนะครับ ไปครับ แมน แมนบ่ครับ
เสาชิงช้า
เก็บของแล้วมันพี่น้องครับ พวกเขาก็จะเข้าสู่ช่วงเม็ดเล่คือกันแล้วครับพี่น้องครับ อันนั้นเต้นเอกอภิวัตร สวัสดีครับอ๋อก็แต่งตัวงามแต่เนาะ
อุ้ยสีม่วง
เออสีม่วงแล้วเนาะ
อุ้ยสีม่วง
นี่สีเดียวกันกับ พี่พระเอกเลยนี่เห็นไหม
อุ้ย นี่สีเดียวกันแท้
อย่าว่าเถอะแม่
บ่สุดแม่สุด
สุดป่ะ
แต่ผิวน่ะสีเฮา
โอ้แต่ อ๋อบ่มีอันนั้นตัวนี้ บ่มีลำลาดตัวนี้นำเลยตัวนี้
ยังไม่ยืนงานซะแล้วกูยังแข็งไว้อยู่
เออ เออ เอาสันบอกพี่ ได้ละได้ละได้ละ นั่น ไปแล้วเข้ามานี่ไปแล้ว
ภาพดำๆยังติดผา
แม่นคาบดำดำยังติด บ่เลยล่ำล่าบ่ได้ล่ำล่า
ล่ำไม่ไฟฟัง
มาเข้าไป ไปแล้วเข้าไปไปเตรียมตัวเตรียมตัว ทุกคนเตรียมตัวเตรียมตัว เอาพี่น้องเข้า เตรียมตัวตัว ขออนุญาตกลับกล่องจังหน่อย ได้ปะดิ เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้กับศิลาพี่น้องเพียงสำนีก่อนกันแล้วกันครับเดี๋ยวมีอย่างพอดีที่พี่สายไทยซูบีสุนองฟัง โอ้เมืองต่อคลิปเป็นคลิปหนากันแล้วกันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่และน้องไปเพียงสำนีครับพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ไปแล้วปะเนี่ย นะครับ เตยล่ากันพี่น้อง